กำลังลงไหมกำลังลงไหม ขึ้นขึ้นอ่ะ
ไม่ได้ดูขึ้นน้ำ
ดันครับเอา
เหยียดแม่
ดัน
หัวมาดูตัวรถ กล่าวนั่งสิบเอ็ดชั่วโมงวัน เขาเก็บกันยังไง
ก็ว่าอีเล็กมาแต่งงาน
เออแต่งงานนี่ตัววันที่หนึ่งนี่ตัวคอยเขาบ่ได้ฮู้เรื่องรู้ราวอิหยังนะบ่ได้
เห็นเห็น
สนแต่แต่งงานเจ้าของ
เขาเว้า แต่บ้านเพิ่นตัวนี่นี่นี่หมดเหี่ยว
งานเจ้าของ
อะไรนะนิก
Welcome
Welcome to Skonakon City.
สกลนคร
Today we will singing ทุยไม่ใช่ไม่ใช่ละ
สกลนคร is most beautiful beautiful
มึงพูดเองไหม
city.
นี่ต้องสัมภาษณ์คนนี้
เอา again again again.
โอเค เฮ้ย เฮ้ย สยามเมืองยิ้ม
อะไรเสกชูหน่อย
อะไรวะ
มันคืออะไรครับ
อินฟูนิตี้
เพลี้ย
เพี้ยคือ
เพี้ย
เพลี้ยคือขี้มัน
ขี้อ่อน
ใช่ มันคือส่วนที่จะเอาไปเลี้ยงร่างกาย
นี่คือเอาไว้ทำกลมๆมันเหรอ
สารอาหารเรียกว่าสารอาหารดีกว่า สารอาหารที่เอาไปเลี้ยง
ก็คือมันย่อยแล้วมันจะไปเลี้ยงร่างกายแล้วมันเก็บไว้
มันคืออะไรนะมันคือที่กลมๆไหมที่เขาใส่น้ำจิ้มไหม
ไม่ใช่อันนั้นน่ะดี
ดีอ่ะ
เนี่ย
แต่อันนี้
คือของแท้เลยต้องเขาเพิ่งลบมาเลย
ขอดูดีหน่อยดิ
เนี่ยดีแท้เลย
นี่
นี่คือ
นี่นี่นี่คืออะไร
ครับดูผม
นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือดีนะครับ
เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้
ทำน้ำจิ้มขม
น้ำจิ้ม
อันนี้ดีนะน้ำน้ำจิ้มขม
ไว้เขาบ่อยากให้มาบ้าน
ยอดเลย
ทำทุกอย่าง
ว่าสิหาเมียให้อยู่
อ่ะต่อไปครับ
ต่อไป
จะเลือกฝั่งไหน
ไว้มือผมสิ
จะเลือกฝั่งไหนครับไป
มึงอ่ะมึงอ่ะ
ต่อให้แล้ว
ตามคิวดิ
อันนี้มันอย่างหมด
สิหายไหมหน้าดูเมื่อไปเยี่ยม
อันนั้นนะ อันตุกหมู ฟาตอนนี้ดารุสลาม ยิมันเนาะ
เออ นั่นละ ถ้าแดดออกๆนะ แล้วมาถ่ายรูปกูสภาพอย่างเงี้ยเป็นไงวะเต้ ตอนกูนอนเนี้ยแดดออกๆประมาณตอนเที่ยงอ่ะ
ปกติ อากาศปกติอ่ะ
กูนอนหลับอยู่อย่างเงี้ย
นอนน้ำเที่ยง
ไว้หอดอีหลีเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวเขาข้างอยู่เรื่องแล้ว ไม่เท่าเนี่ยมันคนหอนเนี่ย ไม่ไหวอยู่แล้ว
เหมือนจันดารา อยากจะน้ำแข็งมาถูตัวโชว์ ไม่หนาวเลย
เอาพ่นหน่อยพ่นหน่อยพ่นหน่อย
โอ้ยจับตัวพี่อยู่ เอินจับป่าสองมือเด้
ผ่าดงบอก
ทางดงบอก จบแล้ว
บ้านนี้มีรถเดียวไหม การเปิดไฟบ่มีการ สวมได้ไปเลย
ความเร็วคุณเกินกำหนด
ว่าที่ในตารางเรา เลยหลุดเข้าไปเลยตามรอย ตาปิดนี่ว่า
มีแต่เนี่ยเจ้า